สวัสดีครับนักเรียน สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ ทวีปอเมริกาใต้ นะครับ ในหัวข้อ แร่ธาตุ และพลังงานครับนักเรียนครับ ในทวีปอเมริกาใต้มีแร่ธาตุต่างๆนะครับที่สำคัญที่เรา ควรจะ รู้นะครับมีดังต่อไปนี้นะครับ อันแรกเลยคือแร่ถ่านหินนะฮะพบมากตามแนวเทือกเขา แอนดีสนะครับในประเทศโคลอมเบีย ชิลีและอาร์เจนตินานะครับนั่นคือแร่ถ่านหินนะครับ อันนี้ รถที่ขุดถ่านหินขึ้นมานะครับเพื่อจะนำมาใช้มาแปรสภาพมาใช้ประโยชน์นะครับให้พลังงานครับถ่านหินตัวนี้ได้นะครับให้พลังงานความร้อน ต่อไปครับแร่ที่สองแร่เหล็กครับอันนี้คือรูปแร่เหล็กนะครับพบมากบริเวณที่สูง กิอานา บริเวณประเทศเวเนซุเอลาและประเทศบราซิลครับนี่คือแร่เหล็กนะครับ สำหรับแร่เหล็กนี้เราก็มาแปรสภาพใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเรานะครับเช่นนะฮะมาแปลเป็นเหล็กเส้น นะฮะเหล็กกอง มาใช้ในการอุตสาหกรรมในการก่อสร้างบ้านเรือนโรงงานอุตสาหกรรมตึกนะครับที่อยู่อาศัยนะครับ ต่อไปตัวที่ ตัวที่สามแร่ทองแดงครับ นี่คือรูปแร่ทองแดงที่ยังไม่ผ่านกระบวนการถลุงนะครับ พบมากบริเวณแนวเทือกเขาแอนดีสนะครับประเทศเปรูและประเทศชิลีครับ เราจะเห็นว่าแร่ทองแดงนี้นะฮะเมื่อแปรสภาพแล้วแปรรูปแล้วมาใช้ประโยชน์นะอันนี้เป็นสายทองแดงเอามาพันในมอเตอร์ มาใช้ในอุตสาหกรรมนะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับเรื่องไฟฟ้าทำ นะครับตัวนำกระแสไฟฟ้าในในสายไฟนะครับตัวสำหรับตัวต่อไปครับแร่ดีบุก แร่ดีบุกนะครับ พบมากบริเวณที่ราบสูงโบลิเวียนะครับในประเทศ โบลิเวียนะครับประเทศบราซิลและประเทศเปรูครับ แร่ดีบุกนี้นะครับ ก็ต้องนำแปรเอามาแปรสภาพก่อนนะครับอันนี้มาใช้ประโยชน์นะครับคือ มาทำกระป๋องนะฮะเพราะมันไม่เป็นสนิมมากระป๋องใส่ อาหารนะฮะ มันจะเป็นปลากระป๋องเครื่องกระป๋องนะครับเนี่ย นะไม่เป็นสนิมเรียกว่าทำจากแร่ดีบุกนะครับต่อไปตัวที่ห้าแร่ตะกั่วพบมากบริเวณที่ราบโบลิเวียนะครับในประเทศโบลิเวียและประเทศเปรู นะครับนี่คือลักษณะของแร่ตะกั่วนะครับแร่ตะกั่วนี้นะฮะเราสามารถมาทำเช่นหัวลูกกระสุนปืนเนี่ยทำจากลูกตะกั่วนะครับและมาทำเกี่ยวกับ เครื่องเฟอร์นิเจอร์นะครับเฟอร์นิเจอร์ก็ได้นะครับ ในการอุตสาหกรรม นะครับเป็นท่อท่อตะกั่วเนี่ยนะไม่เป็นสนิมนะครับต่อไปครับตัวที่หกนะครับ ตัวที่หกคือ แร่ไนเตรตนะฮะ แร่ไนเตรตนี้พบมากบริเวณทะเลทราย อาตากามาในประเทศชิลีนะครับแร่ไนเตรตมีสีขาวนะครับแร่ไนเตรตนี้เมื่อนำมาผ่านกระบวนการมาใช้ประโยชน์ก็คือ นะครับใช้ทำปุ๋ยนะฮะในปุ๋ยในปุ๋ยใส่ให้เป็นอาหารพืชได้นะครับก็นั่นคือประโยชน์ของแร่ไนเตรตนะครับ ครับนักเรียนครับต่อไป ในตัวที่เจ็ดนะครับ ตัวที่เจ็ดแร่ แร่เงินนะฮะอันนี้ แร่ที่ยังไม่ถลุงนะครับเป็นแร่เงิน สีขาว พบมากแนวเทือกเขาแอนดีสประเทศเปรูชิลีโคลัม โบลิเวีย อาร์เจนตินานะครับเมื่อผ่านกระบวนการแล้วก็มาทำ เครื่องประดับได้อันนี้กำไลฮะเป็นกำไลเงินนะครับเพิ่มมูลค่าได้อีก กำไลเงินนะมาทำกำไลเงินมาทำเข็มขัดเงิน นะครับนั้นราคาก็จะสูงมากขึ้นนะครับเพราะว่า ผ่านกระบวนการ ทำนะครับที่ สลับซับซ้อนและต้องใช้ฝีมือนั้นราคาก็จะสูงนะครับอันนี้เข็มขัดเงินนะครับเข็มขัดเงิน มีลวดลายต่างๆที่สวยงามมากอันนี้ทำจากเงินนะครับไม่ดำนะครับไม่ดำไม่ลอกเงินแท้นะครับ ต่อไปครับแร่ตัวที่แปดนะครับ แร่ตัวที่แปดคือแร่ แร่เพชรครับ แร่เพชรมีความแข็งนะครับพบมากบริเวณที่สูงกิอานาบริเวณลุ่มน้ำ แอมะซอนประเทศเวเนซุเอลานะครับและประเทศบราซิล แร่เพชรนี้เมื่อผ่านกระบวนการมาเจียระไนก็จะมีเพิ่มมูลค่าสูงมากนะครับเพราะเพชรนี้แข็งอันนี้มาทำหัวแหวนใช่ไหมฮะ เขาคิดน้ำหนักเป็นกะรัตราคาจะขึ้นอยู่น้ำหนักของเพชรนะครับเพชรที่ดี จะมีความแวววาวความสวยงามเหลี่ยมเพชรนะครับตัดกับแสงจะดูสวยงามนะครับราคาก็จะสูงขึ้นนะครับ ต่อไปครับนักเรียนครับต่อไปแร่ที่เก้าแร่ทองคำนะครับอันนี้ยังไม่ผ่านกระบวนการนะครับก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนกันนะครับพบมากในบริเวณประเทศโคลอมเบีย ประเทศบราซิล ประเทศอุรุกวัยนะครับ แร่ทองคำนี่ก็เป็นแร่เศรษฐกิจอย่างหนึ่งครับมีมีมูลค่าสูงนี่ผ่านกระบวนการแล้วเอามาเป็นทองคำแท่งนะครับ เอามาเป็นสินค้าขาย นะครับเป็นที่นิยมของทั่วคนทั่วๆไปและอย่างก็มาแปรรูปเป็นทองพันรูปพรรณนะฮะทองคำรูปพรรณนะฮะเป็นสร้อยเป็นแหวนเป็นกำไลเป็นต่างหู นะครับนั้นราคาก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของทองนะครับ ครับนั่นคือคุณสมบัติของทองนะครับ ประโยชน์ของทองนะครับ ต่อไปครับเป็นแร่อีกตัวหนึ่งครับ ตัวที่สิบนะฮะ ตัวนี้คือแร่บ็อกไซต์นะฮะ แร่บ็อกไซต์พบบริเวณที่สูงกิอานา นะบริเวณประเทศ กายอานาและสุริ นาเม นะฮะ นี่คือแร่บ็อกไซต์นะครับ ต่อไปเป็นหมวดของเชื้อเพลิงแร่เชื้อเพลิงหรือแร่ที่ให้พลังงานนะครับคือใช้ให้เกิดพลังงานแร่ตัวแรกคือน้ำมันดิบครับ นะครับ น้ำมันดิบ นะฮะน้ำมันดิบก็ให้พลังงานความร้อนนะครับ แต่ต้องผ่านกระบวนการ อของของของเขาก่อนนะครับจึงสามารถนำมาใช้งานได้ต่อไปตัวที่สองแร่พลังงานตัวที่สองคือ แร่แก๊สธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็มาใช้เป็นพลังงานเหมือนกันเช่นเวลาแก๊สหุงต้มเนี่ย นะครับที่ใช้ในครัวเรือน ใช้ในอุตสาหกรรม ใช้ใน เครื่องยนต์รถโดยสารรถประจำทางเรือต่างๆนั่นคือแร่ที่มีความสำคัญนะครับในทวีปอเมริกาใต้นะครับฉะนั้นชั่วโมงนี้นะครับก็เรื่องแร่ธาตุในทวีปอเมริกาใต้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ